จิตเมื่ออยู่กับกายมันก็คือสงบนั่นเอง นะเพราะมันไม่สอดสายออกไป
ค่ะ
จิตที่เคลื่อนออกไปหาอารมณ์ก็คือ มันไม่สงบแล้ว
ค่ะ
สมถะก็คือสงบ มีอารมณ์อันเดียว เพราะจิตมันมีหลายอารมณ์ไง รูปเป็นอารมณ์ของจิตเวทนาสัญญาสังขารมันจะวนคนเราจึงไปคิดอดีตบ้างไปคิดอนาคตไปรู้สึกสุขทุกข์บ้างกลับมารู้กายบ้าง วนไปวนมาอย่างนี้
ค่ะ
พระเจ้าจึงให้ตามประกอบทำเป็นเครื่องสงบในภายในเพราะฉะนั้นขณะที่เราตั้งไว้ซึ่งกายคตาสติจิตสงบแล้ว
ค่ะ
ผลที่ได้ก็คืออะไร เราจะเห็นสัจจะความจริง ว่าจิตที่ตั้งอยู่กับอารมณ์อันเดียวเนี่ยมันจะไม่อยู่ที่
อ๋อค่ะ
นะ ทั้งๆที่เราอยากให้มันอยู่กับกายแต่มันจะดับไปเราก็จะเห็นความจริงว่าอ๋อจิตเกิดดับ
ค่ะ
ซึ่งพระเจ้าบอกคนในโลกธาตุเห็นยากมาก นะ พระองค์บอกเลยว่าปุถุชนผู้ไม่ได้สดับในธรรมเนี่ยไม่อาจจะรู้เลยว่าจิตเกิดดับเนี่ยตลอดไปเลย นะอืมจนกว่าจะเคยได้ยินได้ฟังธรรมแล้วก็มาลองฝึกปฏิบัติถึงจะรู้ว่าจิตเกิดดับเพราะมันเกิดดับเร็วมาก
ค่ะคือแปลว่าทุกคนมีสิ่งเหล่านี้
ใช่
แต่ว่าจะไม่ปรากฏหากไม่ถึงความสงบ
ใช่
ใช่ไหมคะ
อืมใช่
แล้วเมื่อถึงความสงบ เราจะสามารถเห็นได้
อืม
ว่าจิตนั้นไม่ได้อยู่นิ่งๆถึงแม้เราว่าจิตสงบแล้วเนี่ย
ใช่
สงบแล้วมันก็ไม่นิ่งค่ะท่านอาจารย์
เพราะว่าคำว่าสงบของพุทธเจ้าเนี่ยไม่ใช่ว่าจิตไม่เคลื่อน
ค่ะ
สงบมีเก้าระดับ
ค่ะ
งั้นระดับแรกเนี่ยแค่ว่าไม่เคลื่อนไปในอกุศลเนี่ยพุทธเจ้าบอกสงบแล้ว ที่พระองค์เรียกปฐมฌานไง
แปลว่าเราไม่ไปคิดในสิ่งที่ไม่ดี
<coughs> นะ ใช่ใช่
เป็นเรื่องความคิดอย่างเดียวเลยถูกไหมคะเพราะตอนนั้นสงบแล้ว
อ่า ใช่ใช่ นั้นแค่นี้ก็เพียงพอละ
ท่านคะถ้าเผื่อเรา
อือฮึ
ฟังธรรมเฉยๆเนี่ยเราจะเห็นจิตเกิดดับไหมคะหรือว่าเราต้องมีจิตต้องมีสมาธิด้วย
เอ่อขณะที่ฟังธรรมเนี่ยมีการใคร่ครวญพิจารณา ก็สามารถรู้ธรรมเห็นธรรมได้ อย่างเห็น อย่างเราฟังธรรม อ่าพุทธเจ้าบอกว่าจิตเหมือนลิงเนี่ยกระโดดเกาะกิ่งนั้นปล่อยกิ่งนี้จับกิ่งนั้นเราก็มาดูในจิต
เราก็พิจารณาตามไปด้วย
ใช่มาดูปุ๊บเอ้ยเป็นจริงอย่างนั้นจริงๆ อย่างเนี้ยมันจะเห็นใคร่ครวญตามปั๊บใช่
ก็คือใคร่ครวญ ในสิ่งที่เราฟังด้วยแล้
ค่ะ
ใช่
วจะทำให้เราเห็น
ใช่อืม
แต่ว่าถ้าในที่นี้ในบทพยัญชนะนี้เนี่ย พึงตามประกอบในธรรมต้อง
อือฮึ
เข้าสมาธิ อย่างนั้นใช่ไหมคะเป็นอีกกรณีหนึ่ง
ใช่ ใช่ อ่าฮะใช่
ค่ะดิฉันขออนุญาตกลัวสับสนนิดหนึ่งอันนี้เป็นกรณีที่
อือฮึ อ่าฮะ
ที่เข้าสมาธิเมื่อเข้าสมาธิก็เท่ากับว่าท่านบอกว่าปกติแล้วเนี่ยถ้าไม่ได้ศึกษาคำสอนของพระพุทธองค์จะไม่ทราบจะไม่มีทางรู้
อ่าฮะ อ่าฮะ
แต่ เมื่อเราศึกษาแล้ว เราประกอบในธรรมคืออยู่กับลมหายใจอานาปานสติหรือว่ากายคตาสติหรือจิตอธิษฐานการงาน
อือฮึ
ก็เห็นเองเลยสิคะที่ว่าจิตเกิดดับเนี่ย
ใช่มันจะเอ่อมันจะเห็นเองแต่ก็อยู่ที่ว่า คนนั้นเนี่ย <coughs> มีไหวพริบปฏิภาณเข้าไปสังเกตไหม
ค่ะ
ซึ่งบางคนทำจิตให้สงบแต่ไม่เห็นก็มี
แต่ที่ท่านอาจารย์พูดเนี่ยดิฉันว่าสำคัญมากนะคะเพราะว่า
อือฮึ
บางทีเนี่ยเราก็ยังสงสัยเลยว่าขณะที่เราทำสมาธิไปแล้วเนี่ย ตรงนั้นเนี่ยเป็นสมาธิอย่างไร เพราะว่า ดิฉันเชื่อว่าทุกคนเห็นเหมือนกันหมดว่ามันไม่ค่อยนิ่ง เหมือนกับจิตมัน
อ่าฮะ
เดี๋ยวไปนู่นเดี๋ยวไปนี่
เนี่ย อันนี้คือความเข้าใจผิดของชาวพุทธค่อนข้างมากเลยน่าจะเก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์
ค่ะ ค่ะ
เพราะเราไปไปนิยามความนิ่งเอาเอง
ค่ะ
ซึ่งคำว่านิ่ง <coughs> หรือสงบของภาษาไทยเนี่ยมันหมายถึงการที่แบบนิ่งสนิทไม่ขยับ
ค่ะ
เราก็ไปคิดแบบนั้นซะร้อยเปอร์เซ็นต์
ใช่ค่ะ
แต่จริงๆความสงบของพุทธเจ้าเนี่ย มันมีต้องเก้าระดับก็คือสงบจากอะไรบ้าง สงบจากอกุศลสงบจากวิตกวิจารสงบจากปิติ สงบจากสุขมันจะนิ่งมากขึ้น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 ไปเรื่อยๆอย่างนี้ซึ่งในความสงบทุกระดับเนี่ย
ค่ะ
มันยังมีการเคลื่อนไหวของจิตทั้งหมดนะ
อืม
นะอ่า นี่คือความต่างกันนิดหนึ่งที่ทำให้เรา
นะคะ สาธุเลยค่ะ
เราเลยเลย ไปคิดว่าเราทำไม่ได้สักที
ใช่ค่ะอันเนี้ยความรู้สึกเนี้ยดิฉันเข้าใจว่าคงจะมีคนท้อจากความรู้สึกนี้กันหลายๆคนเพราะว่าบางคนก็บอกเนี่ยนั่งมาตั้งนานไม่เคยเลยที่มันจะอยู่นิ่งสักทีดิฉันได้ยินบ่อยมากแม้กระทั่งตัวเองก็เคยเป็น
อืม อืม ใช่ ใช่ ใช่
ค่ะมีความรู้สึกว่าเอ๊ะเขานั่งกันยังไงเหรอไอ้ที่นั่งนิ่งๆเนี่ย
ใช่ อืม
<laughs> เรารู้แต่ว่าเหมือนกับเราสงบแต่มันไม่นิ่ง
นะ อ่าฮะ ใช่ ซึ่งถ้าเรารู้ คุณสมบัติที่พระศาสดาตรัสไว้เราก็จะเข้าใจได้ว่าอ๋อเอาละเราปฐมฌานละ มัน ไม่เคลื่อนไปในอกุศลแต่มันยังไม่นิ่ง
ค่ะ
นะอ่าแต่มันนิ่งในระดับเบื้องต้นก็คือไม่ไปคิดอกุศล
ค่ะ
และเราสามารถน้อมจิตไปเพื่อการเห็นการเกิดดับได้ และถ้าเห็นการเกิดดับมากพอในปฐมฌานเราก็เข้าสู่วิมุตติได้
ค่ะ
มันง่ายขึ้นเยอะมากนะ
นะคะคือ
อ่า
เท่ากับว่า เมื่อเรามีสมาธิแล้วจิตของเราสงบในฌานแรกคือเราไม่ไปคิดเรื่องกามพยาบาทเบียดเบียนอย่างนั้นใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่
แต่ถ้าเรายังคิดอยู่แปลว่าเรายังไม่ถึงฌานที่หนึ่ง
อ่าฮะ
มันจะอยู่ตรงไหนคะท่านถ้าไม่ถ้ายังแหมยังคิดเรื่องที่ตีความได้ว่าบางอย่างเป็นกามบางอย่างเป็นพยาบาทบางอย่างเบียดเบียนแต่มันดูเหมือนกับเราสงบอย่างเงี้ย
อือฮึ
แปลว่าเป็นสงบแบบไหนคะ
ก็ต้องมีเครื่องวัดว่ากามคืออะไรพยาบาทเบียดเบียนคืออะไรไง
ค่ะ
นั้นถ้าอย่างเรานั่งนั่งอยู่อืม จะไปกินก๋วยเตี๋ยวที่ไหนดีเนาะอ่าจิตคิดไปละนะหรือนึกว่าโอ้โหเมื่อวานทานอาหารร้านนั้นอร่อยจังเลยหรือเมื่อวานไปซื้อเสื้อผ้ามาดีใจจังเลย
อันนี้เป็นกาม
นี่เป็นกาม
ค่ะ
ความยินดีในรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสเนี่ย ตัวนี้เป็นตัวเครื่องกั้นความสงบอย่างเนี้ย
ท่านคะแล้วถ้าเผื่อเราเห็นจิตเกิดดับบ่อยๆนี่
อ่า อือฮึ
เอ่อเราถือว่าเราอยู่ใน เราอยู่ในขั้นไหน
ก็อยู่ในธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐานก็ได้ เพราะคนที่จะเห็นเกิดดับเนี่ยก็คือพื้นฐานก็คือจิตเนี่ยมันจะไม่ไม่ก่ออกุศลละ นะ จากนั้นเนี่ยจิตก็จะเริ่มมาเริ่มเห็นว่าเอ๊ะจิตมีการเปลี่ยนแปลงมีการเกิดการดับอย่างนี้อืม
ค่ะ งั้นถ้าในเวลาที่เหลือเนี่ยสรุปเอาแค่ฌานหนึ่งก่อนกันแล้วกัน เพราะถ้าอาจารย์พูดให้ใจชื้นมากว่าหลุดพ้นได้
อ่าฮะ อ่าฮะอ่าฮะ
สมมุติว่าทุกท่านจะหลุดพ้นจากฌานหนึ่ง
อ่าฮะ
<laughs> ท่านก็นั่งสมาธิด้วยวิธีต่างๆของพระพุทธองค์นะคะ
อ่าฮะ
ให้เกิดความสงบแล้วมาพิจารณากันว่าสงบนั้นเนี่ยเป็นการวางจากอกุศลทั้งปวงกามพยาบาทเบียดเบียนหรือไม่อันนี้เท่ากับฌานหนึ่งแล้วนะคะ
อ่าฮะ
แล้วเมื่อเป็นเช่นนั้นคอยสังเกตแล้วล่ะว่าเดี๋ยวจิตมันเปลี่ยนไปอย่างโน้นอย่างนี้ที่ท่านพูดถูกใช่ไหมคะ
อ่าฮะ ถูก
ถ้าสมมุติว่ามันเปลี่ยนทีนึงก็เท่ากับมันดับแล้ว
ใช่
แล้วไปเกิดใหม่
ใช่
ดับแล้วไปเกิดเป็นอย่างอื่น ทำดีๆหลุดพ้นได้เลย
ถูกต้อง
ค่ะ ก็เป็นอันว่าพอจะเข้าใจแล้วนะคะว่าบทพยัญชนะที่ว่าเธอพึงทำให้บริบูรณ์ในศีลทั้งหลาย พึงตามประกอบในธรรม เป็นเครื่องสงบแห่งจิตในภายใน เป็นผู้ไม่เหินห่างในฌาน ประกอบพร้อมแล้วด้วยวิปัสสนา ให้วัดแห่งผู้อยู่สุญญาคารทั้งหลาย เจริญงอกงามเถิด นะคะ